หนักพี่เขา
บ้องแบบว่า
เออพี่เขาหล่อด้วยนะเนี่ยดูดิไอ้ ไอ้โห อุ๊ย กินอะไรกินยังไงให้อร่อยนะจ๊ะลูก
หลับตากิน
นี่ เห็นไหมด้ากินอะไรให้อร่อยกินยังไงให้อร่อย ก๊อปกันดีกว่า
อ้าว
นี่สวัสดีค่ะทุกคนจ้าดูสิ เด็กๆมาทานข้าวกับครูเลี้ยงข้าวครูด้วยนะน่ารักมากใช่ไลฟ์
อันนี้คือไลฟ์เหรอ
I love you วิธีทานข้าวให้อร่อยนะคะคือสั่งทุกอย่างมานะคะแล้วก็อันไหนที่ไม่อร่อยก็จะรู้ว่าอันที่อร่อยเป็นยังไง <laughs> ใช่ไหม
ต้องเคยเจออะไรที่มันอร่อยมาก่อน
<laughs> ใช่
เราถึงจะรู้ว่าที่อร่อยคืออะไร
จริง จริง
ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละ
<laughs> น่าเอ็นดู เอาพี่ทิพย์ให้คลิปทิกอีกรัวๆเร็ว
อะไรคะ
ให้ทิปรัวๆให้ทิกรัวๆนี่กล้องอยู่งี้ลูกกล้อง น่ารักมากเลย
ให้เคล็ดลับให้เคล็ดลับให้เคล็ดลับทางบ้านหน่อย
ให้เคล็ดลับ นะ
เคล็ดลับในการกินให้อร่อย
หลับตากิน
นี่
เคล็ดลับในการมีความสุขก็คือ
สั่งมาให้หมดทุกอย่างเลย
ทำสิ่งที่ชอบ
นี่
ใช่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 อะไรไม่ชอบก็ไม่ต้องท
พูด พูดแต่สิ่งที่ชอบ
ถือให้หน่อยให้ได้เห็นทุกคนเออ ลูกดูด้วยลูกจะได้เห็นเอ้ย
ำอร่อยมากเลย
ต้องกินสวยๆด้วยนะคะ
สวยพอมา
อะไรนะ
มันไกลไปป่ะเนี่ย
นี่มีแต่เราลูกอะไรนะ
ทำแต่สิ่งที่ชอบ
ตามสิ่งที่เชื่อ
พูดแต่สิ่งที่ชอบ
นี่
ต้องถามปรมาจารย์
เมื่อกี้เขาถามหลายคำถามเลยนะ
เออ
อยากแจกสักหนึ่งไหม
ฮะไม่
แจก
แจก
เอา
สักหนึ่งไหม
สักหนึ่งเคล็ดลับ
อยากคิดไม่ออกพอออกไลน์ปุ๊บกลัวเลย
<laughs> หนึ่งเคล็ดลับ
ยก
ก็อร่อยคุณรู้ไหม
อร่อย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 
ครูกินอะไรก็อร่อยใช่ไหมถาม
อร่อยมากอร่อยมาก
ใช่ใช่
เตยดู ทำไม
กูอร่อยทุกอย่าง
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
เล่าให้เขาฟังสิ
ภูขยี้ภูขยี้
ใช่ครูจะบอกว่าอะไรรู้ไหมครู
ภูขยี้เพชร
ๆขยี้หน่อย
เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังนะจ๊ะเด็กๆอุ้ยคนมาเยอะเลยน่ารักมากเลยไอ้ดับดู ครูจะบอกอะไรให้ฟังนะครูรู้ไหมเมื่อก่อนครูไป แสงไม่ได้เลยลูก
มืดใช่ไหม
ต้องหาตรงนี้ใช่นี่ไงหลอดไฟ
นี่ไงตรงนี้เลยชัดเลย โคตรสว่าง ระหว่างนี้ให้เด็กๆกินกันไปครูเล่าให้ฟังนี่อร่อยโคตรโอ้โหโคตรอร่อย
อร่อยจริง
ไปหาช้อนมาช้อนกลาง
ไปเอาเออสายกลาง
ขอช้อนกลาง นะฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนจ้าทำแต่สิ่งที่ชอบพูดแต่สิ่งที่ชอบนี่มีคนคอมเมนต์ด้วยครูจะเล่าอะไรฟังเมื่อก่อนครูไปที่
ก็ไลฟ์ได้
ตอนนั้นครูเป็นทูตเยาวชนใช่ไหมคะแล้วก็มีต่างประเทศเยอะมากมีหลายคนมาก มีหลายประเทศมากแล้ว แต่ละที่เขาคือครู พักอาศัยอยู่บนเรือสำราญแล้วเราก็ มีกิจกรรมบนเรือใช่ไหมล่ะ
เอาเป็นถ้วยซุป ไหมครับผม
ได้
ขอบคุณค่ะน่ารักมาก ลืมละ
เรือสำราญค่ะเรือสำราญ
อยู่บนเรือสำราญอยู่บนเรือสำราญ
มีหลายประเทศมาก
เป็นพูดเป็นพูด
ครูอยู่บนเรือสำราญนะลูก ใครที่เห็นคลิปนี้แชร์ไปรัวๆนะ
ปักให้หน่อยนะ
แล้วทีนี้เนี่ยเขาจะแวะหลายประเทศมากในแต่เรือในแต่ละประเทศ เขาจะแวะท่าเรือแทบจะทุกประเทศนะคะ แล้ว แต่ละ port เนี่ยก็คืออาหารแต่ละชาติเนี่ยไม่อร่อยเลยนึกออกปะคน เพื่อนครูบ่นเยอะมาก เพื่อนครู อันนู้นก็ไม่อร่อย อันนี้ก็ไม่อร่อย โอ้ยคิดถึงบ้าน อยากกินมาม่า นู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่ครูแม่งอร่อยทุกเรื่อง อร่อยทุก port แล้วไปเถียงกับครูด้วยว่ามันอร่อยตรงไหนวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วทุกครั้งที่กินข้าวเนี่ยครูจะอยู่คนสุดท้ายตลอด เพราะบอกเพื่อนว่า อ๋อ เดี๋ยวเช็คให้ว่าลืมของอะไรหรือเปล่า จริงๆ คือยังกินไม่เสร็จ อร่อยมาก อร่อยและฟินมากลูก เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม เวลาคุณ act ตัวเองให้ทานอร่อย มันก็จะอร่อยจริงๆ โอเคป่ะ แต่หลายๆคนคือ เขาก็เข้าใจอะบางเมนูมันก็ไม่อร่อยจริงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ <laughs> มันก็ act ยาก อันนั้นก็เป็นเคสยากไป แต่ว่าอันไหนที่มัน ก็ไม่ได้อร่อยเบอร์นั้น แต่เราทำให้มันอร่อยมันก็อร่อยได้นึกออกไหมเราเนรมิตทุกอย่างเสกทุกอย่างนะ
แพงแพง
ข้างหน้าเราแม่งให้แบบเป็นของดีอะเรากินอะไรก็อร่อย ไปที่ไหนก็ดื่มด่ำไปที่ไหนก็เห็นของสวยงาม โคตรแพง
แพง
แพงและแรงในแกง น้ำเตยก็จะบอกว่าแบบนี้ต้องให้ในคอร์สแล้วนะคะ
ใช่ค่ะครู
<laughs> ไอ้บ้า
ต้อง private ต้อง private
ต้องให้ไปเท่านั้นนี่ ขอบคุณค่ะ อ้าวแถมให้คนละหนึ่งเร็วจะปิดแล้ว
คนละหนึ่งค่ะ อันนี้คือส่ง vibration ส่ง vibration อยู่
ชอบไหม ชอบไหมครั้งที่แล้วเรียนเป็นไงมั่ง
ก็
หลับอย่างเดียวเลย
ฉันเปิดรับ
โอ้ยแพงแพง
ความอบันดัน
โอ้แพงแพง
ความมั่งคั่งร่ำรวย ความเจริญรุ่งเรือง แข็งแรง
นี่พี่ทิพย์ให้แพง
จาก ดินแดนแห่งซอสให้มาปรากฏ
โอ้โห โอ้โหมึง
นับตั้งแต่บัดนี้
รวมทุกประโยคเลยนะ
แพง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 
<laughs> เป็นต้นไป
โอ้โ
โอ้ยให้แพง
ตลอดทุกภพทุกชาติไป
ห น่ารักมากเลยอ่ะนี่ครูจะบอกให้เจ้าแพรไม่งงบ้างเหรอว่าเจอคนแบบนี้
งงงมาก คือมาแบบงงๆแล้วก็มานั่งกินข้าวแล้วก็งงทุกอย่าง
ก็ตลกเลย
เออ
เด็กใหม่นะคะเด็กใหม่
เด็กใหม่ก็ยังพูดภาษาไม่ค่อยเข้ากับเขาเอาพูดภาษาเราได้ปะ เด็กใหม่เด็กใหม่
เด็กใหม่
มันแรงก็มันก็แดงในแกงไงเข้าใจปะ <laughs> แรงในแกงแรงแรง
<laughs> ตลกนี่ไง beginner
beginner ยังพูดผิดพูดถูกอยู่
แล้วลูกไม่งงบ้างเหรอเจอแบบคน คนแบบอย่างเราทูตสวรรค์น่ะ
รู้สึกว่าเขาแปลกแต่ว่าเรารู้สึกว่าพลังงานเขาดีอะโอ้โห
แปลกแต่ดี
เรารู้สึกว่า
ใช่ไหมล่ะ
พลังงานพลังงาน
สิ่งที่มันสื่อสารกันนะมันไม่ใช่เออมันเป็นเรื่องของพลังงานมันไม่ใช่เป็นเรื่องของแรงในแกงในอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ดีธรรมดาแต่ดีเยี่ยม
อันนั้นมันก็เป็นการสื่อสารแบบหนึ่งใช่ไหมแต่ว่า
<laughs> ตลก ใช่แล้ว
สิ่งที่สื่อสารออกมาในสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่มันแบบ อย่างเช่นแบบเป็นความจริงเป็นสัจธรรมอะไรแบบเนี้ยมันดีมากทุกคน
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมครูขนลุกเลย
<laughs> เข้าใจปะ
รับผ่านไวเบชั่น
ครูรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยครูเห็นเขาอะครูก็รู้ว่าเราก็คือหนึ่งเดียวกันน่ะมันก็คือนกฝูงเดียวกันน่ะนึกออกปะล่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขา read energy ใช่ไหมล่ะ
ดีอันนี้เออเราก็เพิ่งรู้ตัวเหมือนกันนะเออว่าเราแบบเลือกมาจากที่เป็นแบบ
you รู้ เห็นไหมล่ะ
energy ไม่ใช่เลือกมาจากที่แบบพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเห็นไหมดูจากสังเกตจากทุกครั้งที่เขาพูดครูรู้ว่าเขาเข้าถึงซอสใช่ไหมล่ะ
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
เห็นไหมล่ะก็บอกอยู
ไม่บัง่เอิญที่มาอยู่นี่ไม่บังเอิญ
ธรรมดาที่ไหน ใช่แล้ว
แต่ว่าฟังเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนะก็อาจจะพูดแบบภาษาของเราเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรช่วงแรกเพิ่งบินเพิ่งบิน
เพิ่งบินเพิ่งบินเออกำลังตามฟังอยู่ให้ครบทุกคอร์สค่ะ
เพิ่งบินเพิ่งหัดบิน นี่ฟินไหมล่ะโชคดีไหมชาตินี้ได้รู้เนาะ
ดีดีดี
มหาศาลไหม
ดีค่ะ
ไอ้เหี้ย
อย่าลืมลงทะเบียนกัน
ลงทะเบียนอะไร
นี
ออนไลน์
่
ขายให้ด้วยค่ะ
จักรวาล marketing นี่ต้องมีชุดด้วยนะ
นี่โอ้โห
นี่มีเตรียม
เตรียมนะไม่ได้ไม่เตรียม
มาแล้วโดยเฉพาะ
นี
ใครจะส่อน Universe Marketing คิดได้ไง
<laughs> นี่แล้วลูกไม่งงมั่งเหรอวะ
แล้วนี่ก็ลงไอคนลงทะเบียนก็คิดได้ไง
<laughs>
How to train God ด้วย
ใช่
How to train God
How to train God ใช่ไหมใช่ก็วิธีที่เราจะแบบทำยังไงให้
อืม
God อ่ะเราเป็น God อยู่ได้เรื่อยๆได้บ่อยๆป่ะเขาเรียกภาษาอะไรอ่ะ
โอ้ยแพง เห็นไหมล่ะเขาฉลาดฮะ
เออประมาณนั้นแหละก็มาลองเรียนกับเพราะว่าครูพลอยสอนลึกสอน
อืม
ลึกมาก
ลึกมากๆที่สุดในประเทศไทยแล้วแหละ
โอ้
เราคิดว่า
นี่เนื้อกุ้งเหรอ
โหย
เท่านี้เราเคยฟังมา
ไม่มีแล้ว
อือหือ
นะคะหมดแล้วหมดแล้วเอากล้องออกไปจากเราได้ไหมเราจะกินแล้ว
อย่าลืมมานะคะยังทันยังทัน
<laughs> จะกินนักใช่ไหมซูม
ยังไม่
ยังทันนะทุกคนมาตอนนี้ยังทัน
<laughs> ยังไม่เริ่มเรียน
หนึ่งตอน
<laughs> ยังไม่เริ่มเรียนใครจะมาวันนี้พูดเลยว่าทันนะคะแล้วก็มาถ่ายรูปกับครูในชุดชมพูนี้นะคะ
เริ่มเที่ยงคืน
ใช่
ให้ไปเลย CF 55,555 นะคะราคานี้โคตรถูกเพราะอะไรรู้ไหมปัญญานี้ใช้ได้ทั้งภพชาติ แล้วก็น่ายินดีด้วยนะ อ่ะพี่ทิพย์ฝาก
จะให้ฝากอะไรล่ะจ๊ะ
บอกอะไรทางบ้านบอกเลยพี่ทิพย์
อะไรคิดดีทำดีพูดดีไม่พอแล้ว
นี
นี่แพงต่ลอด
ต้องคิดสิ่งที่ชอบทำสิ่งที่ชอบพูดสิ่งที่ชอบ
นี่
นี่ให้แพงตลอด
ไม่แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมคนนี้เนี่ยผ่านมาหลายสำนักเหมือนกันนึกออกปะหลายสำนัก
มาหลายสมัย มาจากหลายเส้าหลินเส้าเหลินอะไรก็มา
หลาย หลายเส้าหลินมาหมดเห็นไหม ทำไมมาจบที่นี่
พี่ทิพย์แฉ
เห็นหน้าครูแล้วใจอ่อนต้องมา
นี่
เรียนสด
น่ารักพี่ทิพย์น่ารัก
ว้า ล้อเล่น น่ารักไหมพี่ทิพย์เขา
น่ารัก
ฉลาด เธอคือเจ้าอาวาสอีกหนึ่งเจ้าจริงพูดเลย ใช่ไหม บอกอยู่แหมไปเส้าหลินเส้านู่นมาหลายสำนักจริงๆตัวเองอะเจ้าอาวาส
เอาเป็นเจ้าวะ ใช่ใช่ใช่
ใช่
พูดแต่ละคำมีแต่คีย์แพงๆพี่ทิพย์อ่ะ
ใช่แล้วมีแต่ขี้แพงมีแต่ปัญญาเห็นไหมมีเขาบอกตลกน้องไอ้น่ารักค่ะ
ตลก
น่ารักน้องเห็นไหม
แพงนะมันแรงในแกงเข้าใจปะ
เห็นไหมล่ะไอ้ยา มันรู้เรื่องด้วยเว้ย <laughs> เด็กใหม่
สื่อสารผ่านไวเบชั่น
ยิงมุกใหญ่ยิงมุกใหญ่
พยายามอยากเป็นพวกเดียวกับเขา
<laughs> ไม่ต้องพยายามเลยเดี๋ยวเธอจะเป็นแรงกว่าฉันอีกเชื่อไหมเชื่อไหม รักมากโอเคกินก่อนดีกว่านะคะขอดื่มด่ำนะคะแล้วก็วันนี้เป็นเกียรติมากขอบคุณมากที่เราได้เจอกันแล้วทุกโมเมนต์มันก็จดจำในชีวิตมนุษย์ตลอดไปจริงไหม เจ๊จีใหญ่อีกเยอะ
เออเธอเป็นคนดี
พูดเหมือนคนบ้าเลยก็พูดเลย <laughs> บ้าแต่ก็รักนะบ้าแต่ก็เจริญรุ่งเรืองกันเรื่องอะไรดี นี่ น่ารักมากใครได้รับสารนี้ก็แชร์ไปรัวๆด้วยนะจ๊ะแล้วก็ใครอยากจะมาเรียน online marketing จากวัน marketing ออนไลน์ตอนนี้เท่าไหร่ถ้าภาค 2 26,666 นะคะถ้าภาค
50,000
3 19,999 ก็รีบลงทะเบียนนะจ๊ะช้าก็
มาสดวันนี้ยังทันนะคะ มาสดวันนี้ยังทันนะคะ 1วัน 55,555
<laughs> ก็ขอเตือน ถ้า 2 วัน 88,888 แล้วเดี๋ยวจะขึ้นแสน
2 วัน 888
up แล้วจ้าพออะไรรู้ไหม เกินเอ่ยคำนะจ๊ะไปแล้วกินข้าวก่อนดีกว่านะคะบ๊ายบาย ฮัลโหล คิดว่าไลฟ์จบแล้วละสิ
อ้าวแอบเหรอกำลังจะกิน
<laughs> จะแอบดู ว่าแบบหน้ากล้องกับหลังกล้องเหมือนกันป่ะ
กูพลอย
บ๊ายบาย
กำลังจะเอาซ่อมยังไม่ปิด
อ่ะบ๊ายบาย เอ้ย
กินอย่างไม่หยุดยั้ง
เห็นไหมล่ะ
ยัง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 อยู่ยังอยู่
ดูมันดิ
ยังมองมอง
คือแบบ กินสวยมากกิน
มอง
กลัวกลัวว่าจะถ่ายอยู่หรือเปล่า
สวย กิน คือกินค่าสวยมาก
ไม่ค่อยชอบออกไลฟ์
ไม่ค่อยชอบกินท่าสวยมากนึกว่าแม่ปิดไลฟ์แล้วไม่ปิดหรอกนะ เห็นไหมกำลังเรียนไมดาสอยู่จ่ายินดีด้วยนะจ๊ะ
ไม่ดาสอนดีไม่ดาสอนดี
ไมดาสฟังยัง โคตรเจ๋ง
ยังแต่เรียนไม่จบนะแต่ก็สนุกมากเลย
ใช่แล้วมันมากเห็นไหมชอบไหมล่ะเจ้าทิพย์เนี่ยฟังบ่อย
รู้อีก
นี
ก็พี่ทิพย์เป็นคน่แนะนำไมดาให้แพรฟังเอง
ไมดาสไมดาส
ต้องฟังไมดา
มันเป็นคอร์สที่เรียนสนุก แล้วก็ฟังง่ายฟังง่ายที่สุด
ฟังง่ายง่าย
มันฉับฉับ
ฟังง่ายเพราะว่าคุณพลอยเขาอัดแบบเหมือนอัดมาเป็นตอนตอนไปใช่ไหมทำดีมาก
อืม
ใช่
ทำดี
โอ้โห
ไมดาก็สอนดีค่ะ
ขอบคุณมากลูก
แต่ยังเรียนไม่จบนะ
เขายังลงไม่
สมใจไหมแนะนำไปไม่
เพิ่งเรียนไปไม่ถึง2 อาทิตย์จะให้หมดทุกคลาสก็นะ
ไม่ ไม่ใช่แนะนำไปสมใจไหม
สมใจมากเลยจ้า
ไอ
มัน้ฟังสนุกไมดาส
ว่าพี่ทิพย์ว่าอะไรเราว่าตาม
ใช่แล้ว นี่เฮ้ยเป็นพวกเดียวกันเมื่อไหร่วะ
ว่า
อ๋อแหม ไวใช่ไหม อ่ะให้ CF ไมดัส
ไม่ดัดวันนี้
CM ไม่ได้
ถ้าบทย่อยนะทุกคนก็วันนี้ครู
หนึ่ง
หนึ่งอะไรให้หมดเลย
1555ไหม
ทำไมถูกอ่ะ
ได้
ทั้งคอร์สเหรอ่ะ
1499
โอ้ยครูให้ลดไป
อ่า
ถูก
ไม่ใช่
อีก
มาก
บทแยกบทแยกไง
บทแยก
บทแยก1499
อ๋อเอาบทรวมไปเลยบทแยกทำไม
1499นะคะทุกคน ใครที่ติดเรื่องเงินมาไมดัสนะคือเรียนแค่
นี่เลยตัวจริง
เอาจริงๆแค่แบบว่ารับไปคีย์หนึ่งนะ 1499นี่แบบว่าคุ้มเลยอะเพราะว่าจะได้ไปทั้งชีวิตคือหาข้างนอกเนี่ยไม่มีแต่บอกเลยคือสอนแบบข้างนอกไม่มี
หัวเราะตลกอะลูก จริง โอ้โห นี่แล้วคนนี้เขาลงบทแรกแล้วเงินเข้ามารัวๆให้ได้เรียนฟรีๆเห็นไหมล่ะ ผลลัพธ์จริงนะเนี่ยผลลัพธ์จริงเขามาเล่าให้ฟังแล้วไปอ่านดูในไอ้เฟซหน้าเพจคุณนะจ๊ะใครอยากลงบทย่อยก็
จริงๆจริง
CF 1499ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
1499ใครแบบคอร์สเต็ม
คอร์สเต็ม
ปกติ 3 3 4 4 4 34,444นะจ๊ะอายารักมาก
3
จะทีเหอะ
ให้เดฟดู
ปิดได้แล้ว
<laughs>
จะกิน
จะกิน จะกินกินเต็มที่
ก็กินสิใครห้าม เฮ้ยเขามีแฟนคลับเยอะเลยเนี่ยหนามเตยมาด้วยนี่กำลังเรียนไมดัสอยู่จ้าคุณสาสียาภายินดีด้วยจ้า
โอ้ยดีใจด้วยค่ะครูให้ปลุกพลังด้วยหน่อย
เอาปลุกพลังแถมทุกเรื่องอะ
เฮ้ยปลุกพลังสอนดีมาก
นี
ปลุก่พลังต้องเรียน
ขอคำอื่นบ้างได้ไหมดีมากดีมาก
อ่ะขยายขยี้ขยี้
ดีสุดยอด
มันแรงในแกงอ่ะ
ขยาย นี่
เข้าใจปะ
เขางงไหมว่า <laughs> มันแพงและแรงในแกงลูกไหนมันดียังไงปลุกพลัง
ปลุกพลังมันค่อยๆสอนมันเรียบเรียงแบบค่อยๆเรียบเรียงทีละบทให้เราเข้าใจว่าเวลาที่เราคุยกับพระเจ้าอ่ะหรือว่าก็ซอส
ซอสซอส
เสียงภายในคุยกับเสียงภายในคุยกับเสียงภายใน
หรือ เสียงภายในอ่ะ อะไรนั่นอ่ะเออเป็นยังไงเราก็จะไม่ต้องสงสัยและไม่ต้องตั้งคำถามเพราะว่าเขา สรุปจบให้ฟังไว้ในคอร์สนั้นแล้วแล้วก็ไม่ยาวมาก ฟังแป๊บเดียวก็จบอ่ะ
ใช่ 2-3 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วแต่ว่ามันก็ดึงพลังแบบรวดเร็วเลย
ดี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 แนะนำแนะนำแนะนำ
แก้ได้ทุกโรค หนังสือเสียงนี่แก้ได้ทุกโรคคือฟังได้ตลอดชาติคือ basic to advance ไม่รู้เรื่องมาเนี่ย่ก็ฟังได้หรือ
นี
เออต้อง
จริง
รู้เรื่องมาอยู่แล้วเนี่ยก็
ฟังต้องฟัง
advance ไปได้อีก
อืมใช่ใช่
นี่ได้ข่าวว่าคนนี้แบบ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะกฎแรงดูดเยอะเหมือนกันเป็นสายเทพกฎแรงดูดนี่
อยากให้ทุกคนที่แบบว่าถ้าเป็นชาวอินสปายแบบเริ่มต้นมาใหม่น้องใหม่อินสปายเนี่ยอยากให้ทุกคนต้องผ่านหนังสือเสียงเลย หรือแบบว่าเพิ่งเข้ามาผ่านหรือเจออะไรเงี้ยทุกคนในโลกนี้ต้องฟังแน่
ไอเจอ่ะฝาก CF เร็วปิดละ
CF นะคะ หนังสือเสียง 44444ไหมคะครู
ได้เลยอ่ะ โอ้โห
44,000
ถึงเวลาอัพค่าคอร์ส
จริงๆราคาเนี่ยเป็นแสนเป็นล้าน
พัน
จริง
ได้เอาไป 40,000 พอ
จริงเพราะทั้งชีวิต บางทีทั้งชีวิตบางทีคุณแลกกับที่ดินไอ้ทั้งโลกอะไรอย่างงี้ก็ยังแลกกับปัญญานี้ไม่ได้เลยนะเฟ้ยเข้าใจป่ะ
คุ้มคุ้ม ใช่
คุ้มคุ้มคุ้ม
สี่สี่ สี่สี่
4,444 บาทนะจ๊ะ ใครที่สนใจหนังสือเสียงปลุกพดังนะคะ แล้วก็วันนี้ครูขออวยพร วันนี้ครูมางานวันเกิดอาจารย์บัณฑิตนะคะ แล้วก็ครูก็รักแกมากเลย แล้วก็ ขอบคุณมากที่มีแกอยู่ในชีวิตนะจ๊ะ แล้วก็ฝากแท็กแกไปด้วยนะ บอกว่ารักมาก แล้วก็I love you บาย
บายไม่บายสักที
แต่สวยมาก แต่สวยมาก แต่สวยมาก
ครูบายตลอด แต่ไม่ปิดไลฟ์
บาย
นี่ก็กินอยู่คนเดียว
เมื่อไหร่จะเมนูใหม่จะมาเนี่ยแม่ก็รออยู่
เราให้เรากินหมดแล้ว
ไม่เลยอันนี้มันมีแต่สลัดแล้วใช่ไหมลูก
ไม่มีที่วางแล้ว
คุยไป
ใช่ป่ะ หมดเดี๋ยวนี่
เราชอบกินวุ้นเส้น
แต่อันนี้อร่อยมากอ่ะ โคตรอร่อย เมนูถัดไปมาได้เลยนะคะ
เอาผักออกไป
อันนี้ลูกไม่ทานเหรออะไรแบบเนี้ย แม่ขอดูใน
บอกไปเลยว่าอันนี้
อันนี้คือยังไม่ปิดนะ
อย่าไปบอกเขาสิลูก
เออใช่ใช่ลืม
อ่ะ
ดูนาง
เมงขอจาน
เฮ้ยอันนี้อร่อยครีมชีส
เอาออกไปก่อนก็ได้ค่ะเอาออกไปวางไว้ข้างนอก
ครีมชีสอยู่ข้างในไม่ต้องกินแตงกวาก็ได้อร่อย
เอาอาหารกินได้ไหมคะ ว้าย
แล้วก็มีเนื้อวัวด้วย
มีสร้อยมีสร้อย เนียนๆไป
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ชีสอร่อย อร่อยไหม อร่อย
ได้ไหมคะเอาอันนี้ออกก็ได้
เนี่ยนะแม่ขอกินหน่อย
ให้เขาใส่
เอาไปเลย
ใส่ถ้วยเล็ก
แพ็คก่อนก็ได้ค่ะเผื่อ
อ๋อเขาแพ็คได้เหรอ
ใส่ถ้วยเล็กเขาบอกว่าจะใส่ถ้วยเล็ก
จะใส่ถ้วยเล็ก
อ๋อดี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 ขอบคุณมากๆเลย
มาให้
เออเอาไปแพ็คเอาไปอะไรก็ได้ให้มันเล็กๆอ่ะ
น่าใจ
นี่เดี๋ยวต้องถ่าย
ขอบคุณทุกๆความรู้ที่มีให้กัน น้ำเตยแฟนคลับเยอะจังวะ ไลฟ์เองปะเนี่ย
อันนี้เฟซเตยหรือเปล่า
ดีใจที่เจอครูพลอยในสัมมนาครูพลอยในวันที่9นี้ เจ้ากวางไม่ นัดสอนไม่บอกแม่เดย
อะไรเนื้ออะไรเนื้อวัว
เลียวและเพียวในเกียวเห็นไหมมีคนเข้าใจลูกอ่ะ
นี
คุณสุริยา
่
ขอบคุณมากค่ะคุณศิศิ
เลียวและเพียวในเกียวโอเคได้
ยาภา ตลกปะ สอนคนวิศวะ ให้พูดอะไรแบบเนี้ย
จะเข้าใจใช่ไหม จะเข้าใจ
ตลกว่ะ
นี
ฉันใช่ไหม
่
เข้าใจมาก น่ารักอ่ะ
วิศวะจูนซอส
นี่จะละ
เข้าใจใช่ไหมมันตรรกะแค่ไหนอะ
เจ๋งว่ะ I know
สุดยอด
แล้วยิ่งผู้ชายอีกนะ
ผู้หญิงเว้ย
ไม่หมายถึงว่ามีเพื่อนผู้ชายเยอะไงนึกออกปะไม่มีซอฟต์พาวเวอร์เท่าไหร่
อ๋อ เฮ้ย ตกลงยังไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
ไม่ไลน์ไม่ไลน์
ยังไลฟ์อยู่ยังไลฟ์อยู่
ไม่มีซอฟต์พาวเวอร์อ่ะนึกออกปะล่ะ
ช่วยหน่อย โอ้มันอันนี้มันสุก
มีดแลดูนี่มากเลยนะ
ขอเขาแบบ
กำยำมาก
ขอเขาแบบ
ต้องขอมีดดีๆ
ขอมีดที่ดี
แพงและแรงในแกงนะมีคนเล่นกับลูกด้วย เออมีเพื่อนแล้วมึงนะ
ใช่มีเม้นมา
หืม
มีเม้นมา
ใช่ค่ะคอมเมนต์เต็มเลย
มีสินี่ไงแพงและแรงในแกงเห็นไหมล่ะ นี่แล้วเขาก็ยังดูกันอยู่ยาวนาน
เราพูดเล่น
เกียวและเลียวในเกียวดูสิเป็นอะไรกันเนี่ยคุณ
เกี่ยวเลย นั่นกับเราด้วย
พูดภาษาอะไรกันเนี่ยฮะ หืม พูดภาษาเดียวกับครูเลย
น้องคะ ขอมีดหั่นสเต็กที่แข็งแรงหน่อยค่ะ
อื
อันนี้มันเหมือนมันไม่ใช่มีดหั่นสเต็ก
ม ใช่ เขาน่าจะ
ขอมีดหั่นสเต็กหน่อย
มันไม่คม
อันนี้เหมือน private เลยเนาะนี่เหมาชั้นเลยนะเนี่ยดูสิเห
เหมาทั้งห้องเหมาทั้งห้อง
มาทั้งภัตตาคารเลยนั่งทานกันนี่
เหมาห้อง เหมาห้อง
ยังสวยอยู่ตลอดเวลา ดัก ฮ่าฮ่าฮ่าหนามเตยสู้ๆอะไรเนี่ย เฟซใครเนี่ย
อันนี้อะไรยังไม่ได้
กูไลฟ์เพจผิดเพจป่ะเนี่ย
ไล่ผิด ไล่ผิด
ไม่ค่อยดีต้องไปนอนชื่อ
ไล่ผิดเฟซ
ไอ้บ้าเอ้ยน่ารัก
ทานก่อน
หนามเตยน่ารักมากลูกนี่อุตส่าห์มาช่วยครูดูสิน่ารักปะล่ะ
เอาไปเลยค่ะ
ขยายสัจธรรมไปค่ะทั่วจักรวาลค่ะไปนอกโลกไปเลย
เอาไปทางชีสเลยค่ะ วันนี้พากินกุ้งไปแล้วค่ะ
นี่
ให้ครูไปอีกรอบนึง
เอาเลยลูกอยากกินเอาเลย
กลางวันก็ไปกินโต๊ะจีนมาใหญ่กว่านี้อีกอะกว่านี้อีกอะ
จริงเหรอ กินโต๊ะจีน
วันนี้ไปเรียนเลี้ยงที่บ้าน
อืม
ตอนเย็นก็นี่ไง
ลูกต้องเป็นคนกินเยอะแน่
เยอะมากเลย
เออเห็นไหมล่ะเกี่ยวกับหุ่นไหมทีเนี้ย
คราวนี้ชุดหลวม
กินเยอะแต่ผอม
นี่แพงอีกแล้วแพงอีกแล้ว
นี่ อะไรนะ ไหนบอกเขาสิ
กินเยอะยังไงให้ผอม
เอ้ยบอกสิ
มันอ้วนมันไม่ได้ผอมกิน
บอกแพ้
กินเยอะยังไงได้ให้ผอมใช่ไหมคะ
ผอมดิ ใช่นี่ทูผอม
กิน แบบมีความสุขอะ
อุ้ย
แล้วก็พอมันมีความสุขตลอดเวลาเราก็จะแบบ active พอเรา active มันก็จะไม่อ้วน
จริง
มันจะแบบลุกอยากลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา
โอ้โหไม่แล้วแบบนี้วิถีนี้มันไม่เครียดด้วยนะไม่ซีเรียสมันเป็นวิถีแบบ
ใช่ค่ะใช่
enjoy every moment และ enjoy ทุกอาหาร
ใช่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 
แถมยังหุ่นดีและเซ็กซี่น้ำเตยกินข้าวบ้างนะ แฟนคลับเยอะขอดาวหน่อยดิไอ้ใครเขาไม่ค่อยไม่ดีต้องไปนอนเนี่ยขอดาวให้คุณหน่อย200ดาว ไปแล้วนะ
BNK BNK เดี๋ยวครูมีบัตรจับมือ
ไปประมาณบัตรแทงเข่าลุงไม่ใช่บัตรตับมือ
เดี๋ยวครูมีบัตรแทงเข่า ทุกคนแฟนคลับครูพลอย
อุ้ย
อย่าลืมมานะคะ
ขายบัตรแทงเข่าอุ้ยเดี๋ยวเร็วๆนี้ครูจะมีฉลองวันเกิดนะจ๊ะเพราะนั้นติดตามกันด้วยนะจ๊ะว่าจะมากันวันไหนนะคะยังไม่ได้สรุปวันใช่ไหม
เออมี ยังค่ะ
โอเค ไปแล้วล่ะ bye bye ลาแค่กันค่ะคุณเบอร์เบอร์ไปเบอร์ คุณนาบี้ I love you นายทูน I love you กินแบบมีความสุขแพงและแรงในแกง คุณมนทนาเฮ้ยแฟนคลับเธอ
ไม่เอาไม่กินด้วย
ลูกมีแฟนคลับแล้วนะแพร คุณไดมอนด์ I love you รักครูพลอยอยากตื่นรู้บ้าง แนะนำอะไร อยากตื่นรู้บ้างเขาบอกว่า
หน้าที่ครู
อะไรนะ
แนะนำ
ต่อ follow page follow page
แนะนำอะไร
หนังสือเสียงปลุกพลังค่ะ
ปลุกพลังปลุกพลัง
เริ่มต้นที่หนังสือเสียงปลุกพลัง แล้วก็มาเจอครูพลอยนะคะ มาลงคอร์สสดให้ได้เลย
นี่
ไม่ทำ
ดักไปแล้วนะ
ไม่เนื้อวัวไม่ทำ
อืม
ไม่ทำนะ เราอย่างนี้
หยุดพูดคำว่าตังไม่พอเด็ดขาดตบปากเลยตบปากคนบอกไม่ค่อยดีบอกไม่ค่อยตังตบปาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามพูด เพราะว่าเราพูดอะไรมันก็เป็นการสั่งเราแล้ว
ตบปาก ใช่แล้ว
สร้างล่วงหน้า
นี
ต้องพูดแบบที่พี่ทิพย์บอกเลยก็คือพูดแต่สิ่งที่เราชอบ
่
นี
อืม
่
ตบเลยนะตบเลย
เป็นลูกศิษย์ครูพลอยไม่ได้เด็ดขาด
<laughs> ไปแล้วรักมากบ๊ายบาย
นี่ยัง
ให้กิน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 
แกล้ง
ไลฟ์แบบปิดแล้วปิดแล้ว โอ้โห
ไม่เชื่อหรอก
ยังพากินอยู่
<laughs> อุ้ยต้องอร่อย
อายเขาอ่ะมันหันน่าเกลียด
ต้องอร่อยแน่ๆเลยอ่ะ
อะไรวะ ฉันไม่ได้กิน
โอ้โห
เนื้อเป็นไงบ้าง
ไปได้
ผ้าหล่นแล้วเนี่ย
มันนุ่มมันนุ่ม
อร่อยจนผ้าหล่น
ก็อร่อยไปแล้ว บาย อ่ะบ่ายของจริงบ่ายของจริงอ่ะ
เชื่อได้ไหมเนี่ย
บาย
เราจะเชื่อคุณแล้ว
อ่ะ